ร้านหมูกระทะเจ้าดังในตำนานยังคงอยู่ในใจพวกเรามาอย่างยาวนาน วันนี้ผมอยู่ที่บาร์บีคิวรีสอร์ทสาขาปากเกร็ดครับทุกคน ด้วยคุณภาพของหมูกระทะเกรดพรีเมียมไม่จำกัดเวลาวัตถุดิบสดใหม่หลายอาหารทั้งแบบสดและปรุงสุกหลากหลายจัดเต็ม ร้านเขากว้างใหญ่มากนะครับทุกคนมีทั้งโซนห้องแอร์และที่นั่งด้านนอก เริ่มต้นเพียงหัวละ 320 บาทเท่านั้น ส่วนห้องแอร์ 359 ราคานี้รวมน้ำแล้วทุกอย่างไม่มีบวกเพิ่มบุฟเฟ่ทุกอย่างตักทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาน้ำจิ้มก็มีให้เลือกหลากหลายที่ผมชอบมากที่สุดคือน้ำจิ้มบาร์บีคิวนี่เลยครับอร่อยมากแล้วดูวัตถุดิบที่สดใหม่มีทั้งหมูสไลด์เนื้อสไลด์ใบพาย ribeye ลิ้นวัวเนื้อออสปลาครบหมดเลยครับของทานเล่นอีกเพียบทั้งกุ้งหอยนางรมสดๆและนี่เลยส้มตำที่ตำกันสดๆครกต่อครกทั้งปลาร้าไม่ปลาร้าแซ่บนัวถึงใจกับกองทัพคาราวานซีฟู้ดยกทัพทะเลกันขึ้นมาแบบจัดเต็มเลยครับกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกปิ้งย่างกันแบบจุใจจะปิ้งย่างกินกับน้ำจิ้มแบบไหนก็อร่อยแล้วของทานเล่นเยอะมากตามที่เห็นเลยครับเครื่องดื่มเติมฟรีไม่อั้นอีกทั้งมีขนมจีบซาลาเปาขนมหวานมีขนมคลองแคลงกะทิด้วยอร่อยมากๆไอศกรีมผลไม้ครบครันแบบอิ่มจุกๆกันไปเลยครับที่สาขานี้เขามีตู้คีบตุ๊กตาคีบลาบูบูให้เล่นกันเพลินๆอีกด้วยครับบาร์บีคิวรีสอร์ทสาขาปากเกร็ดอยู่ตรงทางเข้าโรงพยาบาลวิภารามปากเกร็ดเลยครับมา eat กันได้เลยที่จอดรถสะดวกมากๆ
See you next day on Boy Next Day Channel.